ตอนที่ เจ็ดสิบสอง ความสัมพันธ์ของชาวไทยพุทธมุสลิม ในชุมชนบ้านเฑียรยา ตำบลตาแกะ ตอนที่สอง เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศรารัตการัน มาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อตอนที่ผ่านมา เราได้พูดคุยกันถึงความสัมพันธ์ของคนไทยพุทธและมุสลิม ของคนชุมชนบ้านเฑียรยา ตำบลตาแกะ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ให้คุณผู้ฟังได้รับทราบไปแล้วนะคะว่ามีทั้งความสัมพันธ์ในเชิงเศรษฐกิจ ความสัมพันธ์ในเชิงวัฒนธรรมประเพณี ความสัมพันธ์ในเชิงของเครือญาติ และความสัมพันธ์ในเชิงของภาษาค่ะ มาวันนี้นะคะ เราจะพูดคุยกันในประเด็นของความสัมพันธ์ไทยพุทธมุสลิม ของคนในชุมชนบ้านเฑียรยาต่อค่ะว่า แม้สถานการณ์ความไม่สงบ และความสูญเสียที่เกิดขึ้น ก็ไม่สามารถทำลายความรัก ความผูกพัน ที่คนในชุมชนมีต่อกันได้ค่ะถึงแม้วันนี้นะคะ ครอบครัวของดวงต้องย้ายออกจากชุมชนเพื่อความปลอดภัย เราไปฟังเรื่องราวที่น่าสนใจนี้จากคุณดวงสุดา นักวิจัยของเรานะคะ จากชุมชนบ้านเฑียรยา และคุณย่าเคลื่อน คุณย่าของดวง ร่วมสนทนากับคุณโสรยาจามจุรี หัวหน้าโครงการวิจัยเสียงผู้หญิงของเราค่ะ
ค่ะดวงภายหลังที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบความรุนแรงเกิดขึ้นในพื้นที่เรานี่นะคะความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องพุทธมุสลิมในชุมชนของเราเนี่ยเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
มีบ้างนะคะที่เปลี่ยนไป
ค่ะ ค่ะ
เกิดความหวาดระแวง
ค่ะ
ต่อเพื่อนต่างศาสนาแต่ไม่ใช่ว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในชุมชนของเรานะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่อาจจะเป็นบุคคลภายนอกที่เราไม่รู้จัก
อืม
เพราะว่าคนในชุมชนเนี่ยความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันมีภูมิคุ้มกันตั้งแต่เด็กๆแล้วว่านี่คือเพื่อนเรานี่คือ
ค่ะ ค่ะ อืม
ลุงป้าน้าอาของเราที่เรารู้จักมาตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ หรือบางคนก็ดองกันเป็นญาติกันอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าคือที่เราระแวงเนี่ย
แต่งงานข้ามศาสนาอือฮึ
แต่ที่เราระแวงเนี่ยจะเป็นคนบุคคลภายนอกที่เราไม่รู้จัก
คนข้างนอก ค่ะ
ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็อาจจะมีระแวงบ้างว่าเขาเข้ามาทำอะไรในหมู่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะแล้วเราก็รู้สึกกลัวด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าเราเชื่อว่าเอ่อความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเราเองก็ดีหรือว่ากับครอบครัวคนอื่นก็ดีเนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะมาจากคนภายนอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตัวเองแล้วก็ทุกคนในชุมชนเนี่ยก็มีความคิดว่า
ค่ะ
น่าจะเป็นบุคคลภายนอก
ค่ะ
เพราะว่า คนในชุมชนของเราเนี่ย
ค่ะ
ไม่น่าจะทำกันถึงขนาดนี้ เพราะก็เห็นกันมาตลอดชีวิตน่ะ
ค่ะ อืม
เขาคงจะทำไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ เพราะความสัมพันธ์แต่เดิมที่เราพูดกันไปเมื่อตอนที่แล้วนี่นะคะ ของคนทั้งสองศาสนาเนี่ย พุทธมุสลิมเนี่ยดีมากนะคะ
ค่ะ
และพี่น้องพุทธเขาก็อยู่ที่นี่แต่ดั้งแต่เดิมไม่ใช่พุทธที่เพิ่งย้ายออกมาเอ่อย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะเป็นคนดั้งเดิมทั้งหมดเลย
เป็นคนดั้งเดิมทั้งหมดนะคะ หรือแต่ครอบครัวดวงเองเนี่ยก็มีเชื้อสายนะคะของ เอ่อ มาลายูมุสลิมด้วย แม้ว่าวันนี้จะนับถือพุทธก็ตามนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ ในแง่ของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น มันมีสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะคะ หลังจากเกิดความรุนแรงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กับครอบครัวของดวงเอง ซึ่ง เอ่อ มีทั้งปู่แล้วก็ทั้งตาเนี่ยเสียชีวิตไปนะคะ
ค่ะ
ตอนนั้นล่ะค่ะที่เกิดผลกระทบอย่างรุนแรง แล้วก็มีการอพยพโยกย้ายของพี่น้องชาวพุทธออกจากชุมชนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
เดิมไทยพุทธเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบสาม หลังคาเรือนค่ะ
ค่ะ
แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบ มีการโยกย้ายเข้าไปอยู่ในชุมชนเมืองเนี่ย ตอนนี้หลัง เอ่อ หลังจากเกิดเหตุการณ์ตอนนี้พุทธก็เหลือแค่ สิบห้า ครัวเรือนค่ะ
ค่ะ ย้ายไป แปดเก้า ครัวเรือน
ย้ายไปราวแปดครัวเรือนค่ะ
ค่ะ รวมทั้งครอบครัวของดวงเองด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ ทำไมถึงตัดสินใจย้ายออกไปล่ะคะ
หนึ่งคือความมั่นคงทางความปลอดภัยด้วย
ค่ะ อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วที่เกิดเนี่ยจะเกิดตามเส้นทางหลัก
อืม
จะออกจะเข้าสู่เมืองค่ะ เพราะแต่ในในชุมชนเนี่ยจะไม่ไม่ไม่มีเหตุอะไร
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่จะเกิดเนี่ยจะเกิดในถนนสายหลักค่ะ
ระหว่างเดินทางอะไรแบบนี้เป็นต้น
ใช่ค่ะระหว่างเดินทาง
ค่ะ บนท้องถนน
ค่ะ
ค่ะ เราซึ่งยังต้องเดินทางไปมา เราก็รู้สึกไม่ปลอดภัยใช่ไหมฮะแล้วครอบครัวของเราเองก็มีความรุนแรงเกิดขึ้นถึงสองครั้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กับพ่อของเราแล้วก็กับปู่กับตาด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยละ
รู้สึกว่า เอ่อ การที่เราสูญเสียไปเนี่ย มัน มันเป็นเหมือนเครื่องเตือนสติเราว่าเราต้องอยู่อย่างระมัดระวัง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราจะให้เกิดซ้ำซากอีกไม่ได้
ค่ะ ก็เลยตัดสินใจย้ายออกมานะคะพร้อมกับพี่น้องชาวพุทธอีกหลายครอบครัวด้วยกันที่ย้ายออกมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทีนี้ในแง่ของความรู้สึกใช่ไหมคะ ก็คิดว่าอย่างที่ดวงบอกก็เป็นความรู้สึกแต่ดั้งแต่เดิมแต่เก่าแต่ก่อนที่ยังผูกพันกันอยู่ระหว่างพุทธมุสลิมนะคะ เพราะทุกคนก็ล้วนเป็นเพื่อนบ้าน และแถมบางคนก็ยังดองกันด้วยแต่งงานข้ามศาสนากันด้วยนะคะ ทีนี้ถามยายเคลื่อนดีกว่านะคะ หรือว่าหมอโนนะคะ ว่าความรู้สึกผูกพัน ตอนนี้หมอโนเนี่ยย้ายมาอยู่ในเมืองแล้วนะคะ
จ้ะ
ความรู้สึกผูกพัน
ผูกพัน
ของหมอโนกับ
เป็นห่วงอยู่นั่นแหละ
พี่น้องมุสลิมในชุมชนของเรา
ค่ะ
หมอโนยังรู้สึกเหมือนเดิมไหมคะ
นั่นเหมือนเดิม
อืม รู้สึกยังไงคะ
จ้ะ อยู่นึกถามพวกเด็กอยู่ปานนั้นแหละ
ค่ะ ถามว่า
ถามว่าคนนั้นอยู่ไหมคนนั้นอยู่ไหมปานนั้นแหละ
ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ยังผูกพันยังรักกันอยู่นะคะ
ค่ะ
มีอะไรเคยติดต่อกันไหม
ติดต่อ
มีใครโทรศัพท์มาหาไหม
อยู่สู้
อ๋อ โทรศัพท์มาหาเขาถามถามอะไรฮะ โทรมาถามพูดเรื่องอะไรบ้าง
มามาคุยเรื่องของเรื่องของกินนะ เวลาลูกถนชุกมันก็เอามาไอ้
อ๋อ อะไรสุกนะฮะ
กระท้อนค่ะ
กระท้อน
อ๋อ กระท้อน เวลากระท้อนที่บ้านเขาสุกใช่ไหมคะ
ของฉันนะชุก
อ๋อ ของมอโน เพราะมอโนยังมีสวนอยู่ในชุมชนใช่ไหมคะ
เขาเขาตามมา
ค่ะ
อ๋อ เขาเอามาให้เหรอฮะ
ค่ะ พวกผลไม้ พวกกล้วย พวกกระท้อนมะ
นั่นนะ
มะปรางอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้า
ค่ะ
มันมีมีลูกหรือว่ามันสุกอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะ
มันมีเขาเอามา
อืม
เก็บมาให้ย่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ยูโซก็จะเก็บมาให้หมอโนเนาะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้หมอโนน้ำตา
อ่ะ
คลอเลยนะคะ เพราะว่าเป็นความรู้สึกผูกพันนะคะกับชุมชนกับคนในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นพุทธไม่ว่าจะเป็นมุสลิมนะ
นั่นแหละ
แล้วหมอโนจริงๆอยากกลับบ้านไหมคะ
อยากกลับแต่ว่ากลับไม่ได้
เพราะ
เพราะมันไม่ดี
เพราะรู้สึกไม่ปลอดภัย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ อันนั้นก็เป็นเหตุผลใหญ่ที่ทำให้ครอบครัวของดวงต้องตัดสินใจย้ายออกมานะคะ
ค่ะ
ทีนี้ยังไงก็ตามค่ะ เราก็มีบางครอบครัวนะคะ ที่เป็นพี่น้องพุทธ ซึ่งยังคงอยู่ในชุมชน แล้วเขาก็ผูกพันเหมือนมโนนี่แหละค่ะ ก็ไม่อยากจะทิ้งบ้านนะคะ
นั่นแหละ
ก็ยังอยากจะอยู่ที่นั่นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของเอ่อพี่น้องพุทธคนหนึ่งในชุมชนของดวงเนี่ยนะคะ ที่เขาเล่าถึงความสัมพันธ์ระหว่างพุทธมุสลิมแต่เดิมนะคะ
นะ
แล้วความผูกพันของเขาที่ยังมีต่อชุมชน และเขาก็ยังไม่ย้ายออกมานะคะ ไปฟังเสียงของ พี่น้องที่ว่านี้ค่ะ
ไม่ทราบว่าตอนนี้ตาคิงทำอาชีพอะไรอยู่คะ
กรีดยางพารานิดหนึ่งได้แต่สามสิบบาทได้มั้งบางวันก็ไม่ได้เวลาฝนตกเลี้ยงงัวอย่างเดียวงัวสามสี่ตัว
แล้วความสัมพันธ์ของคนสองศาสนาในอดีตเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่เป็นอะไรแรงกันอยู่ปะนั่นแหละปอบกันแรงกันคุยกันหัวเราะกันทั้งวันปอบทุกวันคุยกันทุกวันแรงหัวเราะปอบกันก็ถามกันว่าไปไหนมาไหนอย่างที่แรงตลกตลกกันมั้งหัวเราะกันสนุกดี
มีร่วมทำกิจกรรมอะไรด้วยกันบ้างคะ นอกจากว่าแต่ละวันมานั่งคุยกันแล้วอะค่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีทำอะไรสมัยก่อนได้แล้วไปเก็บโดดปัดโดดทำโดดนี่ทำไม่รอดแล้วหัวเราะกันปลายโดดเจ้า คุยกันผมมึงออกมาของกูออกมากูหล่นแล้วด้วยแล้วมันนั่นคุยกันอย่างนั้นแล้วฮัดในคนอิสลามพูดไทยลาว่าฮัดคลิปโดดนี่เขาก็พูดคลิปคลิปบอกเออคลิปคลิปง่วงโดดเขาก็ได้พูดคลิปง่วงโดดฮัดนั่นก็พูดไทยวันสมัยก่อนสมัยที่ทำโดด
แล้วคุณตาพูดมาลายูได้ไหมคะคน
พูดได้แต่ไม่มัดหรือคว้างมั้ง
คน คนมุสลิมสอนสลับกันสอนนะคะ
บางทีเขาสอนเรากันเราบอกว่าไม่ถูกคว้างเขาก็พูดให้คว้างเขามีอยู่วันนั้นสัมพันธ์กันมีของอะไรแปลกๆถามว่านี่เชื่อได้เราไม่รู้จักเขาบอกว่าเชื่อนั้นภาษาเขาเชื่อนั้นภาษาเราเชื่อนี่
ทำไมคุณตาถึงไม่คิดจะโยกย้ายอพยพไปอยู่ข้างนอกคะ
เสียดายบ้านบ้านทำสร้างเป็นแสนๆจะไปทิ้งมันใช่ผืนเหล่าของหรือว่าเราไม่สร้างอะไรก็ไปก็ไม่มีปัญหาอยู่กันได้บอกกันเล่นกันอันนี้พวกมันแล้วบอกกันพวกสลัมก็ว่าอย่าไปให้อยู่ไม่ต้องกลัว
อิสลามที่ไหนคะมาบอกว่าไม่ต้องไป
หลายคนเหมือนกันนะและลาบในหมู่นึงนี่แหละบางคนก็บอกว่าไม่ต้องไปบางคนก็บอกว่าไปนั่งร้านน้ำยาที่ตลาดเนาะเขาว่านี่คนของเขาอยากไปทำไรกันนะคนของเขาเขาว่าทำไมแรงไรนั่งเฉยเขาบอกพี่น้องเพื่อนเขานู่นแหละว่านี่คนนี้คนของเขา
แล้วคุณตากลัวไหมคะ
ไม่ไม่ถือว่ากลัวอะไรแต่เราไม่ได้สร้างอะไรกลัวเหมือนกันแต่ว่าแม่งทำปลือธรรมดา
แล้วคุณตาอยากจะให้ความสัมพันธ์พุทธมุสลิมเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมไหมคุณตาว่าทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปไหมคะ
มันเปลี่ยนแต่ธรรมดาบางคนก็ไม่เปลี่ยนบางคนก็เปลี่ยนบางคนก็ไม่พูดไม่ไกลคุยบางคนก็ดีบางคนก็เขาโกงก็ไม่ยุ่งกับคนไทยคนก็เขาดีคนเห็นแต่ไกลก็ทักทาปลาใจพูดน่าควังบางคนก็พูดไม่ไม่น่าควังเลยอยู่ไปแบบนั้น
ค่ะนั่นก็เป็นเสียงของคนในชุมชนนะคะที่เป็นพี่น้องพุทธซึ่งเขาได้เล่าถึงความผูกพันความสัมพันธ์ระหว่างพุทธมุสลิมในชุมชนนะคะทั้งในเรื่องของอาชีพทั้งในเรื่องของภาษานะคะแล้วก็พูดถึงความผูกพันความสัมพันธ์ของเขาเองที่มีต่อชุมชนที่ทำให้เขาตัดสินใจไม่ย้ายออกมาอยู่ในเมืองนะคะทีนี้เรากลับมาถามน้องดวงอะค่ะถามว่าตอนเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงเนี่ยตอนที่สมัยพ่อก็ดีหรือสมัยปู่ตานี่นะคะที่เกิดล่าสุดเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมีมุสลิมมาถามข่าวๆเราไหมฮะถามทุกสุขเราให้กำลังใจเราเยียวยาเรายังไงบ้าง
มีค่ะ
มี
ฮะ
ก็อย่างเช่นตอนที่เกิดเหตุใหม่ๆเนี่ย
มี
ค่ะ
ของกรณีปู่เนี่ยเขาก็จะมามาอยู่เป็นเพื่อนตอนที่ว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่มาค่ะ
อืมค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นมันดึกมากแล้ว
ค่ะ
แล้วชาวบ้านบางส่วนก็ไม่กล้าออกมา ชาวบ้านไทยพุทธนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านไทยพุทธเนี่ยจะออกมาตอนสว่าง แต่ชาวบ้านที่เป็นไทยมุสลิมเนี่ยเขาจะเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนก่อนที่เจ้าหน้าที่
ค่ะ ตอนประมาณสักตีเท่าไหร่คะ
เที่ยงคืนกว่าๆค่ะ
อ๋อค่ะ
ตีตีสิบสอง
ตีสิบสองนะ
ตี
ค่ะ
คะ
สิบสองตีนั้น
ค่ะมโนจำได้ดีเลยนะคะ
จ้ะฉันนั่งกินโลกโลกกล่องอยู่
เที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่ง
อ๋อค่ะเขาก็มาอยู่เป็นเพื่อน
เขาก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนก่อนที่
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่จะเข้ามา
อืมค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็มี มีบ้างที่เข้ามาถามว่า เออ เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
คดีไปถึงไหนแล้ว แล้วจับได้หรือยัง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะมาถามไถ่
ค่ะแล้ววันนี้หลังจากที่เราเนี่ยอพยพโยกย้ายออกมาอยู่ในเมืองแล้วนี่นะคะเขายังติดต่อสื่อสารยังสัมพันธ์แลกเปลี่ยนอะไรกับเราไหมคะคนในชุมชนที่เป็นมุสลิมอะค่ะ
เราก็ถาม
ค่ะมโนว่าไงคะก็ถามนะคะ
ค่ะ ถาม เขายังถามอย่างนี้แล้วมันนู่นนี่มาอยู่แบบไหนมาอยู่สบายหรือไม่สบาย
เอ่อ ค่ะ
จะมากินอยู่พอกันหรือไม่พอการกินบ่เรื่องการกินมันไม่พออยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะหรืออย่างเบโซเมื่อสักครู่ที่เราพูดถึงว่าเวลาเวลากระท้อนสุกใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะนั่นแหละ นั่นแหละ
เวลาของในสวนสุกอะไรเงี้ยเขาก็เอามาส่งมาให้ของเราก็ช่วยดูแลให้ใช่ไหมคะ
นะ มันเขาเอาตามมาให้จ้ะ จ้ะ เขาดูแลให้
อ๋อค่ะ
มะพร้าวอะไรเขาดูแลให้ทุกอย่าง
ค่ะอยากจะถามดวงว่าแล้วความรู้สึกดวงวันนี้ที่มีต่อต่อเพื่อนบ้านต่อพี่น้องที่เป็นมุสลิมนี่นะคะเรารู้สึกยังไงบ้างคะแม้ว่าจะเกิดเหตุรุนแรงกับเราก็ตาม
นั่นนะ
ถ้าพูดถึงความรู้สึกตอนนี้
ค่ะ
ตัวที่ จะควบคุมความรู้สึกได้เนี่ยมันมันอยู่ที่ภูมิคุ้มกันของความสัมพันธ์ของเราตั้งแต่แต่เดิมด้วยใช่ค่ะเพราะว่าภูมิคุ้มกันตรงนั้นน่ะปิดกั้นความคิดด้านลบของเรา
แต่เดิม ที่ดีกันมาก ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ให้เราคิดในด้านลบที่ว่ามันส่งผลต่อสภาพจิตใจของเราด้วยก็เลยทำให้เราเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเรามองด้านบวกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะทำให้จิตใจของเราเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกว่าไม่หม่นหมองอะค่ะ
ค่ะ
ไม่มองคนอื่นในในด้านลบ
ค่ะ
เห็นความสำคัญของคนอื่นด้วย
ค่ะ
ว่าในเมื่อเรารู้สึกอย่างนี้เขาก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยอยู่ในชุมชนเราด้วยเขาก็ต้องรู้สึกร่วมกับเราเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อาจจะเรียกว่าเป็นความพยายามในการที่จะก้าวข้ามนะคะ วิกฤตทางจิตใจนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ ในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องนะคะ ในชุมชนพุทธมุสลิมค่ะ
คุณผู้ฟังคะ นั่นก็เป็นเสียงสนทนาของคุณโซรยาจามจุรี หัวหน้าโครงการวิจัยเสียงผู้หญิงของเรา กับคุณดวงสุดานุ้ยสุภาพ นักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นบ้านเทรยา ตำบลตาแกะ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ร่วมด้วยหมอโน คุณย่าของดวงค่ะ สำหรับในตอนต่อไป เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นของความสัมพันธ์ไทยพุทธและมุสลิม ของคนในชุมชนบ้านเทรยากันต่อค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันอัศรารัตการัน และนักวิจัยในโครงการเสียงจากผู้หญิงต้องลาไปก่อน ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม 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 หก สี่ เก้า ศูนย์ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้